เอาละครับไหลมาเข้าทุ่นเข้าที่ พรสุพนิช เจอพรพิชิตนาวา ดูซิว่าพรไหนจะมาพรไหนจะไป
เอาละครับเที่ยวนี้พี่น้องจากจังหวัดสกลนครกับพี่น้องจากจังหวัดกาฬสินธุ์อีกแล้วครับเที่ยวนี้
โอ้
พรไหนจะไปพรไหนจะอยู่
ใช่
แล้วว่าพรสุตวณิชกับพรพิชิตนาวา
โอ้
พี่น้องจากอำเภอเมืองของกาฬสินธุ์
โอ้
กับพี่น้องจากอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครครับเที่ยวนี้
โอ้ถ้าเป็นผมก็คงจะเลือกทั้งสองพรแล้วครับ เอาละครับท่านผู้ชม ไหลลงมาเรื่อยๆ ไหลลงมาเรื่อยๆ เรียงลำดับลงมา กรรมการจุดปล่อยบอกว่า ไหลลงมาเร็วๆ พี่น้องรอดูอยู่ นักพากย์ก็สั่นหมดแล้วอยากพายอยากพาก สั่นจริงๆด้วยเนี่ย ขอบคุณทีมงานไลฟ์สดครับวันนี้ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมทางบ้าน ขอบคุณออกมาแล้วท่านผู้ช
เอาละไว้เอาละว่าเที่ยวนี้ใส่กันมาฟ้าสถานที่สะเทือนขับเขินโดยแรงการสาธุนิบินดินถึงโค้งมาเหมือนคงคาแถบระเบิดเกิดเป็นไฟตาโคตางไฟตาโคตางนี่เที่ยวนี้คู่นี้เป็นเรือถูกคู่ขนดูถูกใจใส่กันมาแบบระเบิดเถิงไม่บอกไม่รู้ไม่ดูไม่เห็นไม่ดินไม่เห็นแล้วไม่สั่งมาคงคาแถบระเบิดเกิดเป็นไฟตาโคตางไฟตาโคตางนี้เราจะลงผายเบบเจ็บไปช่วงยามสาวนี่บุพิธีจากกระชากแหลงแสงมาเอาละไว้เอาละว่าพี่น้องเที่ยวนี้เป็นเรือถูกคู่ขนดูถูกใจใส่กันมาแบบเต็มเต็มละจ้
ม
เอาละเว้ยขวาก็ร้ายซ้ายก็แรงน้ำเงินก็แข็งแดงก็เลิศใส่กันมาแบบเสด็จเสด็จท่านผู้ชมไม่ธรรมดาเลยทีเดียวหัวเพียงหัวท้ายเพียงท้ายใส่กันมาแบบน้ำแตกกันซาซาเส้นใครจะอยู่ใครจะไปจับตาดูดีๆครับท่านผู้ชมไม่ธรรมดาเลยทีเดียวต่างคนต่างไม่ยอมไม่มีใครยอมควรมาตอนนี้ใส่กันมาแบบคู่ขี้สูสีเอาละเว้ยเอาละวะดูดีๆไม่มีใครยอมใครแล้วครับท่านผู้
า
เอาละเว้ยเอาละวาครับมาดูกันครับถึงตรงนี้ก็ยังพูดไม่ออกบอกไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าเสียนสีก็ชี้แดงตาแสงก็ชี้น้ำเงินบทเบียดเสียดสีกันมาเริ่มสับเริ่มพายเริ่มเคาะกันแล้วรองน้ำแดงว่ายังไงสำหรับพายแก้วจะหนีได้ขนาดไหนหนีได้ก็หนีไปว่ายังไงทางด้านของพิชิตนาวาเบียดเสียดสีมาแล้
ชม
โอ้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วว่ามาแต่ของเขาของเราก็มาเรียกว่ากุ้งหอยปูปลากระดอนกระเด็นกระสานสั้นเส้นก็บังไม่รู้ว่าเป็นยังไงตอนนี้ถึงได้หยุดถึงได้หูอื้อตาลายหรือว่าเป็นลมทั้งๆกันหรือเปล่าเอาแล้วเอาแล้วเอาอะ
ว
โอ้ พระเจ้า ข้าไม่เข้าใจเลยเนี่ย น่าจะน้ำมันหมดทั้งคู่
เอาแล้วครับ
โอ้ยกสิมานัดกันเบิดพร้อมกันแต่บนน้ำมันกระไร คันว่าอย่างหัวกับหัวพร้อมกันโพด
แล้วก็ หัว เข้า
เข้าเส้นชัยโอ้โห
เส้นชัย
แข่งเรือมาดีๆน้ำมันกับเบิดไม่กับบ่ดังเบิดพร้อมกัน
โอ้เสียดายรถอาจารย์เนาะเพื่อนมาตะเล่าไหม
ที่แรกก็ที่แข่งกันมาอีหลีกับมื่อเจ้าต้องเติมน้ำมันเต็มถังก็ได้ข้ามเอ้ย เติมน้ำมันเต็มถังมา น้ำมันกับเบิดพร้อมกันไม่กับเบิดบัน
โอเคสุดยอดครับสุดยอดขอบคุณครับ ครับ
ก็เป็นเรือที่อยู่นะครับร่องน้ำสีน้ำเงิน น่าจะเป็น เรือพรสุตวณิชนะครับ เป็นฝ่ายชนะครับเที่ยวนี้